สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ มื้อวันที่ 31 มีนาคม 2566 สาเหตุที่ปล่อยงัวแทะเล็ม <laughs> แล้งพี่น้องเอ้ย แล้งหลาย แล้งหลายแล้วก็หญ้าก็ป่งบ่ทัน ป่งบ่ทันแล้วบัดนี้ มันตัดบ่ได้เพราะว่ามันสั้น เฮาก็แก้ปัญหาโดยการเอางัวแทะเล็มเลย แทะเล็ม แต่ว่าบางส่วนที่ใกล้น้ำ เฮาก็ยังสูบน้ำใส่ แล้วก็เอาปุ๋ยเอาขี้งัวใส่ เพื่อสิให้มันได้กินเสริมกันไปพี่น้อง อันนี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของคนเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถ้าคิดว่าสิเลี้ยงงัวแล้วบ่มีแปลงหญ้า ก็ปรับทัศนคติใหม่ มันก็สิดีกว่าที่เฮาบ่มีความหวังหยังเลย บัดนี้ เบิ่งงัว งัวแต่ละโตนี่ก็ถือว่า เขาก็มีจ่อยมีอ้วนแหน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหน้าแล้ง นี่ปล่อยแปลงให้แทะเล็ม ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเฮามีแปลงหญ้าเนี่ย หน้าแล้ง เฮามีน้ำสูบใส่จักไฮ่นาจักไร่สองไร่จั่งซี้ เฮายังมีความหวังว่างัวเฮาสิได้กินหญ้าเขียวเด้พี่น้อง กับบัดนี้ตรงกันข้าม ถ้าเฮาเลี้ยงงัวแบบเก่าๆ เนี่ย แบบเก่าๆ ที่ว่ายามมื้อเช้าออกล่าม ยามเที่ยงเอากินน้ำเข้าผูกจั่งซี้ มันเป็นวิถีที่ จั่งใดล่ะ บ่ฮู้จักสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะ หลับตาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งซี้ วัฏจักร แล้วทีนี้เฮามาคิดเบิ่งว่า เลี้ยงน้อย เลี้ยงตัวเดียว เฮาก็เลี้ยงเสียเวลาท่อเก่า เลี้ยงหลายก็ใช้เวลาท่อเก่า เฮาก็ตัดสินใจเลี้ยงหลาย <laughs> พี่น้อง <laughs> ก็เลยเกิดการเลี้ยงหลาย เพราะว่าแม่นเลี้ยงหลายดอก มันออกมา มันออกมาให้เฮาเรื่อยๆ เรื่อยๆ โดยลงทุนซื้องัวจักห้าหกแม่จั่งซี้ เลี้ยงไว้ ตัวใดงามเฮาก็จัดเป็นแม่บอกไว้ แล้วหลังๆ มานี่ก็คิดพลิกแพลง คิดพลิกแพลงหยังติ คิดพลิกแพลงว่าอยากเลี้ยงสายพันธุ์งัว งัวเนื้อ งัวเนื้อ คือบ่แม่นงัวเลือดร้อยเด้พี่น้อง งัวเลือดก้อยเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็สิเอาพวกที่สายของ ลำพญากลางแหน่ สายของพันธุ์ตากแหน่ แล้วก็ของชาโลเลจั่งซี้ คือสายของยุโรปเข้ามานำ เฮากะว่าสิลองเลี้ยงงัวเนื้อ เพราะว่าจากที่เฮาเลี้ยงงัวไทยกลาง บางครั้งมันก็ติดกับ เป็นงัวลูกกระทบ ติดบราซิลแหน่จั่งซี้นะ พอมันติดบราซิลมา บัดยามมันออกลูกมา มันก็จ่อย มันก็โซบ นี่ก็คือปัญหาที่เฮาพ้อในขณะที่เฮาเลี้ยงงัวมาแล้วเฮาเจอ พอดีก็เลยไปเห็นของการเลี้ยงงัวเนื้อของสายลำพญากลางพี่น้อง ก็เลยคิดว่ามันก็น่าสิปรับเปลี่ยนได้ คือสายของสายลำพญากลางนี่เป็นงัวเนื้อที่ก็พอเลี้ยง กับเวลาเขามีลูกมีเต้าออกมาเนี่ย เขาก็สิบ่โซบปานใด แต่ว่าในที่เฮาเลี้ยงอยู่ ณ ปัจจุบันนี่มันเป็นงัวที่ งัวโครงใหญ่ งัวโครงใหญ่ แล้วทีนี้เฮ็ดให้เวลามีลูก คลอดลูก ตอนมีลูกน่ะ มันก็โตใหญ่ดี แต่ว่ามีลูกแล้ว ลูกกินนมโซบเลยพี่น้อง นี่คือปัญหา เฮาต้องเบิ่งว่า การเลี้ยงงัว เฮาสิเลี้ยงเอาเงิน รึสิเลี้ยงเอาความสวยงาม พี่น้องคิดเอาเนาะ บ่รู้จักว่าสิว่าจั่งใด แต่ว่าอันนี้ก็เลยสิปรับเปลี่ยนจากงัวโครงใหญ่ จากงัวโครงใหญ่ เฮาก็สิมาเป็นงัวสายลำพญากลางนี่ สายลำพญากลางพี่น้อง สายนี้เขาสิ เนื้อเขาสิดีกว่ากัน นี่คือสายลำพญากลางที่นำเข้ามาใหม่ บวกกับสายพันธุ์ตาก เนี่ย นำเข้ามาใหม่พี่น้อง นี่คือสายงัวที่นำเข้ามาใหม่ เบิ่งลักษณะของเขา เขาสิกินหญ้าเก่ง แล้วทีนี้ลำโตเขาก็หนาลึก กระดูกเขาน้อย กระดูกน้อยพี่น้อง เฮาต้องสังเกตเด้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อยากถ่ายทอดให้เห็นเนาะว่า วิถีของคนเลี้ยงงัว เฮาบ่แม่นว่าเฮาเลี้ยงไป เรื่องอันเอาเวลา บ่แม่น อันนี้เฮาเอาเลี้ยงงัวเนื้อ เอาเงิน เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากความคิดฮอดคิดถึงผู้คนที่เลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้เบิ่งงัวที่สายเนื้อที่ว่านำเข้ามาใหม่ มันเป็นสายของสายลำพญากลาง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งว่างัวที่ติดลูกกระทบแล้ว มันเลี้ยงแล้วมันเป็นจั่งใด ทางภาคอีสานเฮาเลี้ยง มันก็สิเป็นแบบใด เฮาก็คอยติดตามเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ชูมีฟาร์ม